สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูปลูกต้นไม้อยู่
สวัสดีครับแม่อย่าถ่ายภาพก่อน
ทำไมอะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ต้นสบู่ดำ
ต้นสบู่ดำ
รักษาโรค
รักษาโร
ไหล
ค
โรคอะไรเลย ผื่นคัน
ผื่นคัน
เอาพี่หมีไปไหนแล้วลูก
นู่นใส่รอง้เท้าอยู่
โอ
ต้นไม้มีใบเยอะทำให้เราถึง
โอ้
จากภัย
ปลูกได้หลายต้นเลยนะเนี่ย
ใช่ กิจกรรมก่อนเปิดเทอม
กิจกรรมการเปิดเทอม
ช่วยพ่อแม่
ช่วยพ่อแม่
ทำอะไรเอ่ย
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม
ทำความสะอาด
้ ทำความสะอาด
เก็บของเล่น
เก็บของเล่น
ฝีมือปีใหม่หมดเลยเหรอ
ไอ้
อันนี้หนูทำเอง
มาหน่อย
เดี๋ยวต้องใส่ดินเยอะไหมลูก
ดินไม่เยอะหน่อยนะ
โอ้อัดจนแน่นเลยเหรอ
อ่ะฮะค่ะ
ผ้าก่อน พี่หมีไม่ไหวแล้ว
พี่หมีไม่สู้เหรอ ทำไมอะลูกร้อนเหรอครับ โอ้พี่หมีปลูกจนขาเป็นยุงกัดแดงหมดเลย ไหวไหมลูก ไม่ไหว ไม่ไหวไปละ ใกล้เสร็จหรือยังลูก โอ้นี่คือผลงานของน้องปีใหม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เยอะๆนะคะ ช่องหมีใหม่
แล้วเรามาติดตาม
ช่องพี่หมีน้องใหม่นะคะ บ๊ายบาย
เงยหน้าขึ้นให้แม่ดูหน่อย